น้องปอน ขอบคุณนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับวันนี้ เรามาเล่นกับคนดังอีกแล้วครับ
ไม่ได้ฟังนานห้าสิบห้า
ไม่ได้ฟังนาน
เล่นกับระบบคนดูห้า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 
ดูไม่ได้อะมันปรับโหดเกิน
ขำจนท้องแตกห้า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 
ขำจนท้อง
ชื่นไหม
จริงๆไม่คิดว่ามันไม่คิดว่าจะได้แบบไอ้นี่จริงๆนะ
สวัสดีค่ะ
คิดว่าจะพูดเล่นไง สรุป
อืม
เรียบร้อย เรียบร้อยเลยสวัสดีนะคะ ขึ้นเม็ดหนึ่ง สิวขึ้นเม็ดหนึ่งวันนั้นอะ แบกด้วย ค่ะ วันนั้นสิวขึ้นเม็ดหนึ่ง
ว่าแล้วห้าสิบห้า
อืม
อืม แถวเนี้ย
เบอร์สี่เบอร์สี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ ไปตรงนั้น แม่
จ๋า
ที่ตู้กดอัตโนมัติ
อยากเล่นรอกดคอมนะคะ
ไม่มีไร
เอาเดี๋ยว
จะแบกเขาหรือเขาจะแบกเราวะ
อ๋อคือเรียกเฉย
อืม คนดังแล้วอยู่เบอร์อะไร
ซาลาไก่ได้ละไก่
ๆคือดูลำบากลำบนกันลูกลำบากลำบนกันลูก
เบอร์หนึ่ง
ดูแบบพยายามเนาะ ตัวในตัวด้วย
ได้ปืนแล้ว
ชอบเล่นตัวแบบคนไม่ชอบเติ
ใช่ ใช่ไหมล่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ขอบคุณนะ
อุ้ยผลตะลิงไปแล้วไม่มีปืนไกล มันผลตะลิงไปแล้วอ่ะ ไม่ได้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เครื่องอ่ะ
ดึงครับดึงได้ ดึงได้
โอเคครับเพื่อนกำลังไปเพื่อน
ไม่อยากเสีย
ไม่อยากเสียชีวิต
เสียตัว ไม่ได้นะครับเสียตัวได้แต่เสียตัวไม่ได้นะครับ
ไปน้องสาวมาแล้ว แหม กว่าจะมานะ เมื่อคืนนอนตีห้าตาลกว่าจะนอนหลับ เป็นตัวเรากดเล็กห้องนะคะ
คนทำงานทำการเนอะ
เราบอกเว้ยเว้ย
skill ค้นหาและทำลายเลย
นอนทำบ้าอะไรกินข้าว
นอนไม่หลับ ก็เลยนอนไม่ตีห้าเลย
ทางนี้ขอตัวกลับห้องก่อนเลิกงานละ
โอเคค่ะเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะขับขี่ปลอดภัยเด้อ
เมื่อละเกมได้ห้านาทีหลับปุ๋ย
ภาพเกมมันดูชัดขึ้นปะอันนี้คือไม่ได้เชื่อมแบบไร้สาย อันนี้คือเชื่อมแบบใช้สายอันนี้เอา ใช้สาย ยู เอส บี เอาอะ มันชัดขึ้นปะ หรือว่าเท่าเดิม
กำลังไปที่จุดเสบียง
มากเลยครับ
ใช่
เลยครับ
เอาเลยไม่มี
ไม่ใช่มาห้าทุ่มเที่ยงคืน
มันยุ่งเนาะกว่าจะเสร็จธุระ คนเราไม่ได้ว่างตลอดเนาะ อยากเล่นสกาใครเจอสกาบ้างปะ
มาร์กไม่ให้นะครับ ไม่ให้
ทำกับข้าวนานอย่างกับทำเลี้ยงทั้งขอนแก่นเลยเนาะ
ทำให้ทำหลายอย่างไงใครจะไปทำสิบนาทีเสร็จละโอ้ ทำสามสี่อย่าง
skill cooldown อยู่
นี่ไงกับข้าวที่ข้าว่าว่า
กับข้าวสิ้นคิด ไม่ใช่มาม่าพี่จะทำห้านาทีเสร็จอะ
พยายามคิดเป็นให้ได้ในดวงใจ ใจฉัน
โอ้ยเมื่อไหร่เราก็บอสแมปซะด้วยสิ
ขอบคุณผู้ติดตาม
หัวชิวเกินห้าห้าห้า
ชิวเกินมาซะ อย่าให้เหมือนเมื่อก่อน
ล่าหัวแล้ว
ก่อนก็ เล่นโอเคกว่านี้อยู่
ออกเลยเพื่อน
ขอเวลาสักคืน
เพื่อน
รีบรีบเรียกถึงมือสิจ๊ะ
โอ้ไม่ได้เล่นทุกวันเนาะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
แต่ก่อนเล่นทั้งวันทั้งคืนอ่ะมันก็เลยแบบเป็นเร็ว มันอยู่โรงรถนะ ตัววิ่งออก
โอเคครับโอเค
ให้พี่เต๋าก่อน
โอเค เอาขึ้นนะครับเบอร์สาม
ที่ตรงห้องน้ำก็มี ไหวไหมโอ้ตะกายไม่ไหวว่ะ เออบนบ้านก็มี
สองห้าห้าห้า
บนบ้านก็มี
โค้ไม่เดี๋ยวโค้ไม่
บอกยากอะทีนี้มันจะไป
โค้ไม่
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ไม่โดนเม็ดหนึ่งว่ะ
เดี๋ยวไปทำภารกิจก่อน
โอเคค่ะ ตามตัวหนึ่งรถติดตา ระวังบุญบ้านเด้อ
ครับหลังเข้า
เออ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 พี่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  ซ้ายเข้าอ่ะ โอ้ยเกาะหายไปนิดนึง เกาะเตียแล้วก็
ให้เงินซื้อ item
เกาะหายเกาะลง
สองตัวนะครับ
ไปตรงนั้น
เพื่อนก็โดน ยิงไม่ได้ว่ะ
ครับเยอะเยอะ
โอ้ยเต่าเหิน
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ย ฉันติด
มาเยอะครับ
โอเคไปแล้ว ไปแล้วจ้า ออกดีกว่าปะ
ออกออกเยอะเกิน
ออกดีกว่า
เยอะเกิน
ใช่ เดี๋ยวไปหาชุบดีกว่า
ไป
ใช้ skill ค้นหา
ครับไปไปลง
ไปชุบก่อน อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อืมบนบ้านชุบสองตัว ซ้ายมืออีกสองตัว ลงรถอีก โอ้ยเยอะไปหมด ก็เลยถอยดีกว่า ไปชุบเพื่อนก่อน ไม่งั้นก็ น่าจะหลับปุ๋ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะเอ็มสิบเก้าเหรอ โอ้โห อะไร